โอเคเลย อย่างแรกก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในช่อง The Battle Cat Easy Thailand โอเค ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนการหาการ์ด platinum ticket นั่นเองเนาะ เริ่มจากอย่างแรกเลย โอเค มาเริ่มกันก่อนเลย เอาล่ะผมจะทำสิ่งที่คุณผู้ชม ยังไม่รู้กันทีเนาะคือแบบในทุกๆคลิปแบบคุณผู้ชมท้ายคลิปก็จะมีคำถามนั่นเองเนาะ เอาปะคุณผู้ชม แล้วก็ตอบตอบมากันแบบนั้นอ่ะ <laughs> ได้ไหม คือผมก็อยากทำเป็นคำถาม แล้วก็ ถ้ามีแบบคอมเมนต์น้อยเพราะช่องผมมันยัง โอเคมันก็ <laughs> ไม่ค่อยเจริญสักเท่าไหร่คือถ้าน้อยก็คือแบบผ่านมาวันหนึ่งผมจะลงอีกคลิปหนึ่งแล้วยังมีแค่คนหนึ่งผมก็เอาคนนั้นมาเลย แต่ว่าถ้ามีหลายคอมเมนต์ผมก็จะเรียกอันที่เหมาะสมมากที่สุดนั่นเองเนาะ พยายามทำให้ดีมากที่สุด คนที่ไม่ประกาศรายชื่อก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะผมไม่แน่ใจว่าคนมันจะคอมเมนต์น่าจะประมาณสักสองสามคนก็เป็นได้ โอเคเรามาเข้าเรื่องกัน ในส่วนของการหา platinum ticket อย่างแรกเลยตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่เคยเข้ามาด่านอีเวนต์เลยก็ต้องสู้กับด่าน Cat of the Cosmo Chapter 3 นั่นเองเนาะให้ชนะ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูด้วย ก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับ Cat of the Cosmo Chapter 3 ในส่วนของด่าน The Big Bang นั่นเองเนาะ โอเค ซึ่งผมยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นผมก็ยกตัวอย่างจากภาพของพี่ผมมาก่อน โอเค ในส่วนของอย่างที่สองก็คือการเติม ก็คือทุกๆครั้งที่คุณผู้ชมสามารถชนะ chapter หนึ่งได้สมมุติว่า ผมเพิ่งเล่น chapter หนึ่งชนะใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วก็มันก็จะก่อนที่มันจะขึ้น chapter สองมันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่า แป๊บนึงคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมขอต้องฟาร์มแล้วแหละ แล้วผมก็พูดไปด้วยนั่นเองเนาะ ก็คือมันจะมีให้เติมมันเองเนาะแบบหนึ่ง platinum shard แถม2 ล้าน XP ประมาณนั้นนั่นเองเนาะ และอย่างที่สามนั่นก็คือการที่เราสะสม อันนี้ก็น่าจะเป็นภารกิจใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเวอร์ชั่น คือมันก็ไม่ใช่ว่าใหม่อะคือมันก็มีอยู่นานแล้วแต่ว่า ผมเพิ่งรู้ นั่นก็คือการที่เราเก็บให้ได้ถึง 10 platinum shard นั่นเองเนาะ platinum shard มันก็คือ เขาเรียกว่า เป็นแบบ เป็นแบบ เป็นคริสตัล ใช่ ก็คือ 10 platinum shard เท่ากับ1 platinum ticket อะ และส่วนด่านส่วนใหญ่ก็จะเป็นด่านอีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์ใหญ่ๆนั่นเองเนาะ เช่นไอ้ด่านที่ผม เล่นไปใช่ไหมคุณผู้ชมไออีเวนต์ไอตัวที่มันมีกล้ามอ่ะ เออใช่ใช่ใช่ อ๋อแล้วอีถามอีไอนี้เป็นสาเหตุข้อตอบเนาะ โอเค สาเหตุข้อตอบ เอ้ย ก็คือแบบคำถามนั่นเองเนาะที่เขาบางคนเขาชอบบอกว่าทำไมผมลงคลิปบ่อย คือความจริงคือไม่บ่อยเลย แต่ว่า สาเหตุที่คลิปมันลงมาได้เยอะเพราะหนึ่งคลิปมันสั้นอย่างที่สองก็คือผมอัดไว้นานแล้วบอกให้เป็นแบบเกือบสัปดาห์นึงแล้วแต่ยิ่งมีโอกาสได้ลงเพราะครูเขาสอนการบ้านหนักเป็นบ้าได้เลยคุณผู้ชม โอเค นี่ก็คือ Platinum Shard นั่นเองนะเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชม มาที่แล้วแล้วมันก็จะมีหน้าขึ้นแบบนี้ให้เลยเนาะ ซึ่งผมยังไม่มีเลย ผมมีแค่หนึ่ง platinum shard เพราะว่า ผมต้องถึงด่านที่50ถึงผมจะสามารถเปิดได้ด่านที่50ของไอ้เนี่ย <coughs> ไอ้เนี่ยมันยากมากมันบังคับให้ปล่อยได้แค่10ตัวคุณผู้ชม แล้วแบบต้องถึงด่านที่50อ่ะ มันเกินไป อู้ แล้วอย่างที่สองของข้อสงสัยนั่นก็คือว่าทำไมผมยังไม่ยอมลงในนี้สักทีนั่นเองเนาะ นั่นก็คือ chapter 2 into the future อันดับที่หนึ่งเลยก็คือ ผม อะไรเนี่ย Where you unlock a new cat you can visit the cat yard อะไรคือ cat yard and get a small party by looking at your new friend at your every at get free cat food เออช่างมันเถอะ โอเค เข้าเรื่องเราต่อ นี่ด่านนี้ด่านนี้คุณผู้ชม ก็คือเราต้องชนะด่าน ไอเนี่ยไอพวกมีกล้ามนี่แหละ ซึ่งมันนับเป็นมงกุฎด้วย ไอด่านolder อะไรแล้วนะ older girl about town ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องแบบขออภัยไปเลยเพราะอ่าน ไม่เก่งอังกฤษ ด่านนี้ก็ต้องรอประมาณ 30 นาทีนั่นเองเนาะในการที่จะเล่นอีกครั้งหนึ่งก็คือแบบด่านที่ห้า อ่ะด่านที่ห้าได้หนึ่ง platinum shard ด่านที่10ได้ ก็ได้มาหนึ่ง platinum shard ก็คือเท่ากับต้องถึงด่านที่50ถึงผมจะได้10 platinum shard เพื่อไปเปิด platinum ticket คือแบบขอเป็นห้าได้ไหมแค่นี้ก็จะตายแล้ว ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำ9วันผมจะฟาร์มถึงไม่ใช่แบบว่ามี9 platinum shard นี่ผมกรี๊ดแตกเลยนะ โคตรโกรธเลยนะ แล้วอีเวนต์ไปเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากไม่ได้สิ อย่างที่สามเลยนั่นก็คือการที่เราทำ quest นั่นเองเนาะเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูด้วย รอแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม ใช่นี่ก็คือการยกตัวอย่างของผมอีกแล้วนั่นเองนั่นก็คืออีเวนต์ไอ้ Story of the Legend นั่นเองเนาะโอเค ก็คือแบบยังไง แบบ clear L3 Legend ไอ้ Story of the Legend นั่นเองเนาะ โอเค โอเค แล้วก็เข้าสู่การตอบคำถามท้ายคลิปนั่นเองเนาะ นั่นก็คือ ถ้าคุณผู้ชมมี platinum ticket คุณผู้ชมอยากเปิดได้ Uber ตัวไหนมากที่สุด โอเค เดี๋ยวสามารถตอบได้ใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมจะเขียนคอมเมนต์ย้ำไปอีกในใต้ล่างคลิปนั่นเองเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายคุณผู้ชม โอเค คุณผู้ชมผมเพิ่งสังเกตนะ ผมมี 1,500 user rank แล้วคือเพิ่งเห็น คือผมไม่ได้จะอวดเลย คือผมเพิ่งเห็นจริงๆ คือผมอัพแมวไปเรื่อยเปื่อย <laughs> แล้วก็ได้ถึง user rank 1,500 แล้วก็อัพแมวเป็นเวล3เพื่อมี rare ตัวหนึ่งที่เป็นเวล3นั่นเองเนาะ เนี่ยไอ้ตัวนี้คือผมชอบมันนะ มัน slow พอมา slow เอเลี่ยนหนึ่งทีอะคุณผู้ชม มันนานมาก ใช่ ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปไอ้ Into the Future Chapter 1อะที่ผมชนะ ใช่คุณผู้ชม จะสังเกตเห็นได้เลย โคตรๆเลย slow บอสแบบ เออไปเลยบอสแบบ ไม่ทำงานบอส บอสมัน คือต้องใช้ตัวตีไกลนั่นเองเนาะ วาคิวรี่ก็ไม่แน่ใจแล้วนั่นเองเนาะว่าคุณผู้ชมก็คือแบบ คือถ้าได้มา คือมันตีไกลไงมันอาจจะเป็นตีไปแนวเฉียง เราก็สามารถใช้แมวตัวเล็ก support ไปได้นั่นเองเนาะอ๋อคุณผู้ชม EP หน้าสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะว่าอยากให้มีแก๊งเด็กจอมป่วนไหมคุณผู้ชม ก็คือการที่ผมจะใช้แมวแก๊งเด็กพวกนี้จัดการนั่นเองเนาะ <laughs> อยากให้มีคลิปแก๊งเด็กจอมป่วนก็คอมเมนต์มาได้เลยเนาะ แล้วก็กดไลค์ด้วย จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆ โอเคคุณผู้ชม บ๊ายบาย